แปดแสนนี่มึงเวอร์จัดอะ มาดิไอสัตว์พลังเยอะกว่าแล้วไงวะ เออ เอาล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม SaveTH นะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมารีวิวอายาโตะแสงตามสัญญานะฮะ นี่ครับ ตอนนี้อายาโตะแสงของผมก็หกดาวฝ่าๆนะฮะ นี่หกดาวฝ่าๆนะวัยรุ่นจัด <laughs> ก็หกดาวกับอัพเลเวล skill เวลหนึ่งไปสองขั้นนะครับ อืม ประมาณนี้ อ่า เรามาดู skill พื้นฐานก่อนฮะ skill ของเขานะครับ เป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ สร้างความเสียหาย สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็มอบเอฟเฟกต์ช็อคกับความสิ้นหวังประมาณนี้ เอาคร่าวๆพอครับ ส่วนตัวผมมองว่าเวลาเล่นจริงอ่ะ ผมไม่ค่อยใช้ skill passive เท่าไหร่เลยนะ เออ เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด ผมไม่ค่อยใช้ skill active เท่าไหร่ ส่วนมากอ่ะผมจะใช้ skill passive ของเจ้าตัวนี้นะครับ อ่ะ skill ที่ผมชอบเลยก็คือ skill ไล่ล่าของอายาโตะแสงฮะ หลังจากที่ตัวละครต้นอาโอกิริปล่อย skill ไป อายาโตะแสงจะไล่ล่าศัตรูนะครับ สร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ให้เป้าหมาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสองรอบ และลด level skill ของเป้าหมาย เมื่อไล่ล่าเป้าหมายที่มีความสิ้นหวังจะมอบโมเมนตัมหนึ่งอันให้กับฝ่ายเราทั้งหมดครับ ซ้อนสูงสุดสี่อัน อ่ะ skill ที่ผมชอบเลยก็คือไอ้ skill นี่แหละไล่ล่าที่เหลือก็งั้นๆฮะ อ่ะเรามาดู passive ที่สองครับ ความสามารถพื้นฐานเพิ่มขึ้น เมื่อเริ่มต่อสู้จะมอบโมเมนตัมสองขั้นให้กับฝ่ายเราทั้งหมด หากบนสนามฝ่ายเราล้วนเป็นตัวละครต้นอาโอกิริ จะมอบสะสมโมเมนตัมเพิ่มเติมสองขั้นให้กับฝ่ายเราทั้งหมด เมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราตัวละครฝ่ายเราที่มีสะสมโมเมนตัมสี่ขั้นจะลบออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็มอบเอฟเฟกต์พื้นฐาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทนนะฮะ ภายในสองรอบก็ประมาณนี้คร่าวๆครับ อืม passive ต่อไปฮะ เมื่อสร้าง weak จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ที่ได้รับ ให้กับเป้าหมายสองรอบอันนี้ไม่มีอะไร basic basic แล้วก็ skill เพิ่ม damage อันนี้ผมก็ชอบครับ skill เพิ่ม damage เมื่อ skill ที่ไม่ใช่ skill active ของตัวเองสร้าง damage ก็คือ เวลาเราโจมตีแบบไล่ล่าแหละ อันเนี้ยความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีตัวเองจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมมอบเอฟเฟกต์ไม่สามารถได้รับโล่และลดเอฟเฟกต์คี damage ไป สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายภายในสองรอบครับ ส่วน Ultimate Skill หลังจากปล่อยพลังแล้วจะฟื้นฟู เอช พี ที่เท่ากับ เอช พี ที่สูญเสียไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเอง อันไออันสุดท้ายเนี่ย มันจะเกิดจากการรวมกันนะครับ เออ ถ้าเกิด Level Skill Up เป็น Level สาม เองจะไม่ได้นะ อ่ะ นี่ครับ ส่วนขอบเขตก็ผมก็อัพตันไปที่เรียบร้อย มอบอัตราที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ crit damage สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะไหมอ่ะ เดี๋ยวขอเทียบตัวอื่นแป๊บ เอ้ย ไม่ใช่ดิ
通っても。
เฮ้ย เยอะอยู่นะ ไอคาเนกิมันมอบแค่สามสิบสี่กับสามสิบหกเอง ส่วนอายาโตะแสงเอาไม่ให้น้อยกว่านี่ว่าสามสิบสองกับสามสิบแปด อายาโตะแสงคีน้อยกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเซลล์ก่อน เซลล์ก็ ใส่เป็นเซลล์แสงฮะ คะแนนเก้าสิบเจ็ด เน้นอัตราคีกับโจมตีนะครับอืมตัวนี้ผม ผมแนะนำให้เพื่อนๆเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นอันดับแรกนะ อันดับสองก็อัตราคีนะครับ หรือใครจะสลับกันก็ได้แล้วแต่ แต่ผมมองว่าตัวมันเนี่ย ติดคียากครับ คือมันโจมตีแค่ฮิตสองฮิตอะมันโจมตีแบบมันเล่นโจมตีรัว เออ เวลามันใช้ skill อะนะ แต่เวลามันใช้ passive ไล่ล่าโจมตีรัวครับ ติดคีบ่อย อ่า จากประสบการณ์ที่ใช้จริง rune สีเหลือง yellow ไม่มีอะไรฮะ ก็โจมตีเหมือนเดิม สีเขียวเหนี่ยวไก อันนี้คะแนนเยอะนิดนึงนะครับ ไปได้มาจากกิจกรรมทำเซลล์ ก็คือสุ่มเซลล์แหละที่ผมลงคลิปไปอ่ะ ไปตามดูกันได้ หัวร้อนนิดนึง เออ ส่วนช่วยเหลือก็ นี่ครับ ปลดล็อกเรียบร้อยครับ ร่วมมือสุขีก็ปลดล็อกแล้ว อัพเต็มหมด ศักยภาพก็ใส่เป็นไฟจราจรครับ ผมอยากได้ทั้ง damage แล้วก็ความอึดนะ ไม่อยากให้มันตายเร็ว มา เดี๋ยวเราไปตีบอสกันก่อนดีกว่าครับ วิธี test damage ง่ายๆ โอ้ อะไรเนี่ย คำนวณบอสโลกผมอยู่ระดับที่สิบเองนะ damage สิบกว่าล้านไป ไอบอสโลกผมก็ไม่ค่อยสนใจ damage เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนนะ ไหนกด auto ดิ ฟาร์มนี่ไงตัวแสงมาละ เออ เอาทีมไหนดี เอาทีมนี้แล้วกันมา ทีมนี้เลย เอ๊ะ ดีเปล่าวะ เอาคาเนกิออกดีกว่า ผมจะเอา อืม อันนี้มาครับ เออ เอามา up level skill มา เรามา test damage กัน เฮ้ย หรือว่าเรา จัดทีมให้เป็นต้น อาโอกิริหมดเลยดีป่ะ เออ จะได้เห็นในนี่ passive ของอายาโตะแสงไป ไอหัวไข่ออกมา อ่า ใครติดตามผมมาจะดูครับว่าผมชอบเรียกไอตัวนี้ว่าหัวไข่ มันชื่ออะไรวะ โนริป่ะ โนริโมริอะไรสักอย่างอะช่างแม่งเหอะ ตัวอะไรใส่เข้าไปดี อ่ะ อ่า เรียบร้อย ไป let's go มาสวัสดีซาทาระ อ่า เรามาดู damage กันครับ เดี๋ยวเริ่มจาก damage passive ของมันก่อนนะ อ่า เราดู passive ของมันก่อน ก็คือ เราใช้ตัวต้นอาโอกิริโจมตีไปครับ แล้วอายาโตะแสงของเราก็จะโจมตีอัตโนมัติ มา นี่ครับ passive นี่เจ็ดแสนสองหมื่นอ่ะ เออ มันอาจจะเวอร์นิดนึงนะครับ เพราะว่าบอสอาจจะเกาะน้อยนิดนึง อ่า ประมาณนี้ เวลาไปเล่นจริงก็ประมาณห้าแสนนะครับ ประมาณสี่ สามแสนถึงห้าแสนนะ ประมาณนี้ อ่า passive มันก็ประมาณนี้ฮะ ต่อไปมาดูเลเวล skill card ครับ อ่าเลเวลหนึ่ง เลเวลสอง อ่ะได้แค่เลเวลสองแหละตอนนี้ ไป นี่ครับเลเวลหนึ่งเก้าแสนไม่กี่ติดคีย์ห้าเลยแรงเลเวลสองก็ประมาณหนึ่งล้านครับ โอ้โหเฮีย passive มึงแปดแสนนี่มึงเวอร์จัดอะ ตอนนี้ผมเล่นแบบมั่วๆ damage รวมผมสิบกว่าล้านแล้วนะครับ <laughs> เชื่อ damage แม่งเวอร์จัด อ่ะ เหมือนเวลสามจะไม่เห็นแล้วครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอเกมหน้า เดี๋ยวผมจะพยายาม รวมแล้วกันนะจ๊ะ นี่ฮะอืม สำหรับผมอะเทคนิคการเล่นนะผมจะใช้ อายาโตะแสงแค่ ไม่ใช้ดิ ผมจะไม่ใช้ skill card ของอายาโตะแสงเลยนะครับ ผมจะปล่อยให้มันไล่ล่าอย่างเดียว ผมมองว่าดีกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่า ใช้ skill card ของมันดีกว่า ก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า ผมปล่อยให้มันยืนนิ่งๆอ่ะ เออ ปล่อยให้มันไล่ล่าดีกว่านะ ผมใช้ตัวอื่นโจมตีดีกว่า ผมมองว่า skill card ของมันอะตีเบาครับ อืม อุ้ยเชี่ยเป็นระดับสองว่ะ ดูดิท่านผู้ชม เชี่ยมันเล่นแบบไม่ตั้งใจเล่นนั่นเนี่ย <laughs> อ่าเดี๋ยวเราพยายามรวมให้ได้เลเวลสามครับ ขอขี้โกงได้ไหมอะโอเค เดี๋ยวผมใช้ยูตะแล้วกันครับ มันจะได้เลเวลสาม ไป test เลย เราเรียบร้อยยูตะมาแล้วเรารวมกันเลยครับ เพื่อความรวดเร็วไป นี่ครับเรามาดู damage level สามกันปึ๊บ
匂い変わってるね。
ปึ๊บปึ๊บหูติดคีด้วย อืมประมาณหนึ่งล้าน
匂い変わってるね。
สองแสนฮะ
手応えないな。
damage ใกล้ๆเลเวลสองเลย อ่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดอื่นดีกว่านะ รู้สึกว่าจะเสียเวลาไปละ มาแล้วมาดูอายาโตะแสงในโหมด arena แบบ real time กันดีกว่านะคะว่ามันจะจิ้วจิ้วจิ้วแค่ไหนไป นี่เจอคนแล้วครับ พลังเจ็ดแสน มาแล้วเกมนี้เราได้เปิดก่อน เทคนิคการเล่นอายาโตะแสงไงอ้าว ชนะแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เทคนิคการเล่นอายาโตะแสงง่ายๆเลยนะครับ พยายามใช้ตัวละครอาโอกิริโจมตีไปก่อนนะครับ เราจะพยายามไม่ใช้ การ์ดอายาโตะแสงโจมตีโดยตรงนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ อ้าว ชนะอีกแล้ว คือตัวความเก่งของอายาโตะแสงอะมันเก่งจาก passive ของมันครับ อืม เมื่อตัวละคร อาโอกิริโจมตีเนี่ย มันจะทำการไล่โจมตีนะครับ น่ะมันเก่งตรงนี้แหละ แล้วตอนนี้เราโดนเปิดก่อนฮะ เรามาดูกันครับว่าถ้าเกิดเราโดนเปิดก่อนเนี่ย เราจะมีโอกาสกลับมาชนะศัตรูได้ไหม ไอสองเกมที่แล้วผมก็เป็นคนเปิดก่อนนะ ก็ คู่แข่งกดยอมแพ้ ทั้งสองคนเลยครับ คือคนเล่นเกมนี้บ่อยๆเขารู้อยู่อยู่อยู่แล้วว่าการโดนเปิดก่อนเนี่ยมันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไง โอกาสชนะมันน้อยมากครับ และตอนนี้อายาโตะแดงผมตายไปละ พลิกยากมากฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราโจมตีไปก่อนฮะ เราใช้หัวไข่โจมตีไปแล้วก็ คาเนกิล่าปิดตา แล้วก็ล่าปิดตาอีกตัวฮะ เราจะพยายามไม่ใช้อายาโตะแสงโจมตีโดยตรงนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ เออ คือมัน damage มันพอๆกับ คาเนกิร่างธรรมดาตรงๆ เออ เอาจริงๆ เฮ้ย เออ สวยมากฮะ นี่ครับ อายาโตะแสงมันเก่งเรื่อง passive ไล่โจมตีของมันนี่แหละ แล้วเราโดนโจมตี เอ้ย เราโดนจูโซโจมตีไปห้าเมื่อกี้ อื้อหือ อาริมะแดงเขาก็เอาอยู่เหมือนกันนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ชิบหายละ สามต่อสี่ละ เอ้ย
痛い。
โอ้โห โอ้โห จูโซแม่งไหลอ่ะ อือหือ
痛い。
แพ้เลยฮะ โอ้โห แม่งไหลหมดเลย
痛い。
แม่งที่ไม่ชอบมันเลยวะ นี่ครับ เวลาเราโดนเปิดก่อน โอกาสแพ้เราสูงมากครับ มาฮะ เกมต่อไปครับ เกมนี้เราเจอคนพลัง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะครับ พลังเขาน้อยกว่าผมแค่ หนึ่งพัน เองนะ นี่ เราได้เปิดก่อนนะฮะ มาเรามาดูกันว่า เปิดก่อนได้เปรียบเป็นยังไง ไปครับ เปิดด้วยอายาโตะแดง อืม เสียดายอายาโตะแดงไม่มาอีกตัว งั้นใช้หัวไข่ไป เฮ้ย ไม่มาอีกแล้ว โอ้โห เสียดายอ่ะ อ่ะ นี่ฮะ นี่ passive ของอายาโตะแสงเรา ปื๊บ โคตรโกง เลงเลงเลงอายาโตะแดงได้ไหมเพื่อน เออ นั่นแหละสวยงาม ตอนนี้อายาโตะแดงเขาตายละ เราชิวๆละ แต่ถ้าเกิดอายาโตะแดงเขาไม่ตายอ่ะ พลิกนะครับ บอกเลย เฮ้ย อืม
行くぞ。
ฝั่งเขาก็เล็ง อายาโตะแดงเหมือนกันนะ แต่ดูเหมือนว่าอายาโตะแสงเขาจะ
行くぞ。
เล็งไม่ถูกอะดิ ไปเล็งไอ้
行くぞ。
คานากิหน้ากากเฉย อ้าว เชี่ยแต่อายาโตะแดงเราก็ตายว่ะ เออชิบหายละ แต่ไม่เป็นไรมา เอาหัวไข่เปิดไปก่อนเลย แล้วตามด้วยคานากิร่างปิดตา แล้วปิดตาอีกรอบ มา เกมนี้เราจะเน้นใช้ passive ของอายาโตะแสงครับ นี่ จิ้ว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  ก็มาดิ จิ้วๆอีก อืมเฮ้ยแต่การ์ดเราไม่ถูกอัปเกรดนะ เราติดวงดำอยู่ ถ้าเกิดการ์ดการ์ดเราอัปเกรดเป็นเลเวลสองเลเวลสามนะ บอกเลยว่าตายไอ้เชี่ยไม่เหลือ
行くぞ。
อืม
行くぞ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
行くぞ。
หางพี่นี่แรงจังทาทะละ เล็กกูใช้คานิกิล่าปิดตา นี่ยัดแม่งเลย อ่ะ เดี๋ยวเราใช้ตัวต้นอากิริก่อนฮะ ดู passive อายาโตแสง นี่ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูอายาโตแสงปุ๊บจิ้วจิ้ว โคตรโกงอ่ะ passive มันอ่ะ จิ้ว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 มาดิ
行くぞ。
เออ
行くぞ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหทาทาระละเขาแข็งจังวะไอ้เชี่ยแล้วเขาก็ไม่กดยอมแพ้เลยเนี่ย ก็มาดิ ไม่กดยอมแพ้ใช่ไหม มึงเจอแอร์ต่อแสงสามตัว อืมอืมอืมเออโอ้โหแข็งว่ะ เชี่ยทาทาระแม่งอึดจังวะ
行くぞ。行くぞ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาเอ่อทำอ่านคลิปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่อ่าอ่าโอเค เมื่อกี้แม่ผมเปิดประตูมาเอาสบู่มาให้ผมนะครับ ตกใจหมดเลย เอออะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย Extra Whitening Lotion อ๋อ เป็นโลชั่น เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ ถ้าใครไม่เห็นภาพ อืมสูตรวิตามิน โอเค เดี๋ยวเล่นอีกสักเกมไหมมาดิเจอคนพลังน้อยกว่านะมันฟินเหลือเกิน ถ้าเกิดผมเจอพลังเยอะกว่าผมก็โดนตบนะ กระเด็นอ่ะ อ่า โอเคไปเกมต่อไปฮะ เราจะไม่บูบี้คนที่พลังน้อยกว่าเรานะครับ เขากดยอมแพ้เขาทำถูกแล้วเขาไม่ได้กลัวนะ คือเขาทำถูกแล้ว มันจะได้ไม่เสียเวลาไงมา เดี๋ยวผมจะเจอให้ดูว่าถ้าเกิดเราเจอพลังคนเยอะกว่าเนี่ย เราจะเละแค่ไหนครับ ที่ฝั่งตรงข้ามพลังแปดแสนกว่าเลยนะ อ่ะ นี่นี่ฮะ
行くぞ。
เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราไม่กดยอมแพ้ เราจะ
行くぞ。
เละแค่ไหน นี่ นี่ อ่ะ อุ้ย แต่เราเรายังสวนได้อยู่ฮะ มา อืมใช้ตัวอะไรดีวะ อ่ะ โห อายาโตะแดงไม่มาเลยอะถ้าเกิดอายาโตะแดงมาก็มีลุ้นนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไป โอ้อายาโตะแดงไม่เสือกมาตอนท้าย ไอ้ชิบหาย เฮ้ยเราก็มีลุ้นอยู่นะท่านผู้ชม
うるせえな。
โอ้โหติด passive สถาระ damage เข้าหนึ่ง เอาหน่อยเอาหน่อย
うるせえな。
เชี่ยอายาโตะแดงมันไม่ตายวะ โอ้โห เกือบสวนชนะละ แต่ตอนนี้จูโซเขาปวดหัวอยู่ฮะต้องการยาพาราด่วนอืม
行くぞ。
โดนถ้าไม่ตายจะตายหมดเลย
行くぞ。
โอเค ท่านผู้ชมว่าผมชนะป่ะมา มาดิ ไอ้เชี่ยมีลุ้นนะเว้ยไอ้เชี่ย มาดิไอ้สัตว์พลังเยอะกว่าแล้วไงวะเออมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ฟุบฟุบฟุบ อ้าวเฮียไม่มีลุ้นละ โอ้โหแม่งสำรองเป็นนากิไอ้เฮียฮิวเลือดมาเยอะจังวะ นั่นนั่น โดนโดน
痛い。
อืม
失せろ。
เอาเข้าไปเอาเข้าไปอืมคานากิตะขาบิก
行くぞ。
เอือเละ ตัวเดียวจะสู้ใครได้ เอาแล้วกูตีตัวนี้ทำไมเนี่ย
食ってみろ。
ไม่เป็นไรฮะเราเอาแพ้อยู่ละ สี่ต่อหนึ่งอ่ะ อืม เอือตาย อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับเวลาเจอ คนที่พลังเยอะกว่านะเราก็จะเละแบบนี้แหละผมก็แพ้ชนะแพ้ชนะมาหลายตาแล้วครับเนี่ยอัตราชนะก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เองขนาดผม เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของเซิร์ฟสามสิบห้านะอ่ะเดี๋ยวผมเป็นอันดับหนึ่งใหม่ก่อน อ่ะมา skip เลย อ่าเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟสามสิบห้านะครับอ่ามันก็จะประมาณนี้นะครับเกมข้อเสียเกมนี้แบบใหญ่ๆเลยนะคือโดนเปิดก่อนมันโอกาสแพ้สูงเว้ยเชี่ย ผมผมว่าหลายคนไม่ชอบนะไอไอระบบแบบนี้อ่ะอืม มันควรทำเป็นอะไรอ่ะใส่ item ความเร็วอย่างเงี้ยแล้วได้เปิดก่อนยังจะดีสักกว่านะฮะ เออนี่ขนาดผมเป็น top เซิร์ฟไอ้เชี่ยกูยังแบบเละเทะ เละเป็นปลากระป๋องอ่ะเออบางตาอ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย